ขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงประดิษฐานประจำพระอุโบสถวัดโสธรวราราม ปีที่สองร้อยสี่สิบสามได้ร่วมกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยพระสาธาในพระพุทธศาสนาเป็นการยกย่องบูชา พระรัตนตรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อและเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนานเพื่อให้ทุกเทพในสมันตาจักรวาลได้มานอกนบสการะบูชา จะได้ประกาศเทวดานาการบัดนี้ ดูการโมเทพมรแด่บรรดามีอยู่ในสมันตาจักรวาลผู้สิงสถิตอยู่ในสถานที่นั้นนั้นนะเป็นช่องชานผู้แห่งข้าพเจ้าด้วยทิพยโสตประสาททุกประการจึงขอเชิญเทพอมรผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีไมตรีการุณยาจิตในหมู่มนุษย์และเมตตาแสวงหาประกาศ
ลอยน้ำมาเอาเร็วสองคนโดดน้ำลงไปเลยไปเอาท่านขึ้นมาเลยเร็วๆโดดลงไปเลยเอาเลย เอาเร็วๆเลย อุ้มขึ้นมาไหนไหนนู่นนู่นขึ้นมาดูนู่นโดดลงไปอุ้มมาเลยไปโดดอุ้มมา โอ้ยยังห่วงมากอีก สองคนว่ายน้ำดีๆนะเร็วๆท่านจะลอยไปอื่น ไหนตรงไหนล่ะ ตรงนู้นเหรอขอรับเอาครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ติยาวานนามามิธรรมตายาตังตังตังเราสัพพสัตว์ตัวไตรภพอาเดินข้าพเจ้าก็น้อมนบอาภิวาทถึงพระธรรมพุทธานุสาสอันทรงสดนำมาซึ่งวิมุตติสวรรค์แก่เราสรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อาหนึ่งข้าพเจ้าก็นอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยเดชอำนาจแห่งนมัสการซึ่งวิมุตติสารโสติยกรผู้แห่งข้าพเจ้าด้วยทิพยโสประสาทเปรตสารเจกรเทพมรผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีไมตรีการุณยาจิตในหมู่มนุษย์และเวชาแสวงหาโอกาสเพื่อเพื่อช่วยเหลือในกิจจานุกิจทุกรายการจงมาเป็นกัลยาณมิตรในสันนิบาตสถานมงคลพิธีนี้ด้วยความสามัคคี รวมกันเป็นเอกฉันท์อนุโมทนาในกุศลจริยา เทวเตือน
อัญเชิญ
องค์หลวงพ่อพระพุทธรูป
องค์หลวงพ่อพุทธรูป
ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ในทิศทั้งแปด
ศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐาน อยู่ในทิศทั้งแปด
มีองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกต
มีองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกต
หลวงพ่อพระพุทธชินราช
หลวงพ่อพระพุทธ
แล้วนี่ก็แสดงว่าอดอยากมากนี่นะ
หลวงพ่อพระไสย เมื่อพศสี่สามปี
มาเมื่อกี้เหมาเหมาไปแล้วจ้า
เราเดินไปทางด้านนู้นกันนะ อ้าวอ้าวไม่ตาอัดก็เทพเราลืมอัดให้โอ้ยแหมเนี่ยเห็น เห็นเอ่อสองลูกนี้แล้ว ลืมให้อัดเลย ว่าไงจ้าแม่โบ โอ้โห ขายดี
ใส่ผ้าสีเหลืองสวยนะคะ
ทุกคนอยู่บนโลก
ต้องบอกต้องรู้ว่า แม่ไหนลงได้กี่ขวดเออเนาะ
คืออารมณ์
อ๋อแล้วเหมาหมดเลยนี่คิดยังไงจ๊ะ
ยี่สิบอัดจ้ะ
ยี่สิบอัดเออเนี่ยฉันเหมาหมดเลย ทัวจะลนทัวจะลนเออ
แม่ทองจันทร์ แม่ทองจันทร์เป็นอะไร
จ้าเอาเอาเอายังไม่ได้ให้อัดเลยอาจ้าค่ะ
จะรับของเขาอย่างเดียวดิฉันว่าแม่ทองจันทร์ก็ใจบุญสุนทานดูอะไรเด็กๆจ๊ะ
อะไร ก็ซื้อผักเนี่ยเอาไปเนี่ยที่จะแจก
อ๋อ
แจกข้างๆบ้านนะจ้า
เหรอ
จ้า
ใจบุญตั้งแต่สาวจนแก่เลยนะแม่ทองจันทร์เนี่ย
จ้าแหม ฉันเนี่ย
เออมาดูผ้ากันหน่อยสิฉันว่าจะดูผ้าสิ้น
เอาดูผ้าเออไหนว่าเธอจะมาดูผ้า
จ้า
ผ้าสิ้นโอ้ยชิ้นนี้สวยจังนี่แม่แม่แม่แดงเหมาะกับเธอมากเลยชิ้นนี้ชิ้นนี้จะสวยกว่านะจ๊ะ
มาช่วยฉันเลือกหน่อยสิ อ๋อแหม
ชอบไหมจ๊ะ
ฉันว่าผ้าสวยๆนี่ก็เหมาะกับแม่ทองจันทร์นะ
อ้าวทำไมล่ะคะเธอจะซื้อ
ก็มามันก็สวยผ้าก็สวยก็เหมาะกับคนสวยๆนะคะ
อยู่นอกวัดดอนดอน อยู่ธนาคารดอน
แหมฉันเนี่ยไม่ได้สะสวยอะไรหรอกแก่ก็แก่แล้วแค่ว่าไงจ๊ะขอกระเหมาหมดเราไปเที่ยวเดินเที่ยวทางนู้นดีกว่า มองอะไรเขียวๆแดงๆทางนู้นเยอะแยะเลยไปพ่อเทพไปดูอะไรกันตรงนี้นะ
ครับ
ไปไป
บรรยากาศดีจังเลยนะขอรับ
จ้ะจ้ะเราเดินทางนี้กันเลยพ่อเทพนะ
แม่น้ำบางประกงสายธาราที่ศักดิ์สิทธิ์สถานเป็นการถาวรจะได้เชิญเข้าสู่พระอุโบสถเป็นองค์บริสุทธิ์ ประทับทรงอยู่ตรงกลางให้เราได้กราบไหว้ถวายความเคารพจากนั้นท่านเจ้าเมืองท่านผู้ว่าจะได้เป็นประธานจุดเครื่องสักการะและเครื่องบวงสรวงณบัดนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ สักการะ จากนั้นทุกท่านนะจะได้สมาทานศีลโดยพร้อมกันนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยังวันทิตวาสาธุกาทุกัญญา ธรรมันจะหาพลังปัญญานังสัพพะเทวตาสุริยาจันทังปรุจติพุทโธจะเทวนาพุทโธระหังคาสติโตพุทธหาลโภสัพพะทุกขา ตัวไตรภพอาเดินกระเจ้าก็นอบนบอาภิวาทถึงพระธรรมพุทธานุสาสอันทรงสดนำมาซึ่งวิมุตติสวัสดิ์แก่เราสรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อาหนึ่งข้าพเจ้าก็นอบน้อมอัญชลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมาสมบัติกระทำซึ่งพุทธศิยสวัสดิ์ให้ปรากฏในที่อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยพระสาธในพระพุทธศาสนาเป็นการยกย่องบูชา พระรัตนตรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อและเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนานเพื่อให้ทุกไอเทพในสมันตาจักรวาลได้มานอกนบสการะบูชา จะได้ประกาศเทวดานาการบัดนี้ สถานที่นานาเป็นจอมจันทร์ผู้แห่งข้าพเจ้าด้วยทิพยโสตประสาททุกประการจึงขอ เทพอมรผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีมาเป็นกัลยาณมิตรในสันนิบาตสถานมงคลพิธีนี้ด้วยความสามัคคี รวมกันเป็นเอกฉันท์อนุโมทนาในกุศลจริยาน เทวตรารามพระราชภาวนาพิธานพร้อมด้วยผู้ช่วยเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์และนายเลิงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัด
อันใหญ่ยิ่ง
อันเป็นมหาวิมลมิ่ง
อันเป็นมหาวิมลมิ่ง
เกตโมรีภพ
บุรีภพ
อาหนึ่งยัญชนะเรืองสัมปันนังมหาไกลติโรเม
อันหนึ่ง มีพระเจ้าพิมานมังสา มหาไกรเรืองไกร
ขอเดชะข้าแต่เทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทาธิราช ซึ่งสถิตอยู่ ในทิพยพิมานเจ้าที่เทวดาทุกราศีแม่พระคงคาเทพิยดาที่ปวงอภิบาลพิทักษ์รักษาคุ้มครองพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมสุธีเจ้าคณะภาคสิบสองพระราชมงคลรังสีท่านเจ้าอาวาส เป็นจอมจันทร์ผู้แห่งข้าพเจ้าด้วยทิพยโสตประสาททุกประการจึงขอ เทพอมรผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีไมตรีการุณยจิตในหมู่โรคภัยทั้งหลายต่างๆนานา
จากภัยพิบัติอันตราย
จักบีทาขอเดชะพระบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงกำจัดขาดอย่าให้มีอสุนีบาท
ได้กราบเรียนเชิญพระที่เคารพทุกท่านพร้อมด้วย
อย่าได้ตกต้อง ภัยทั้งผอง
มีท่านผู้ว่านะครับเป็นประธานท่านรองท่านหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนทหารศาลศาลทหารตำรวจ
ทุกขเวทนา
ได้ช่วยกันถวายในพิธีขณะนี้พระเดชคุณหลวงพ่อองค์ประธานจะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ ธรณีศาลเพื่อทำให้โสธรย้อนยุคองค์จำลองที่จะได้เสด็จขึ้นสู่
พี่น้องนะครับน้ำป่า เป็นจพานตีวารีปฏิหาร ใครที่รักสายเก่งนะขอให้ เลี้ยวขวาแล้วเดินไปนะครับเดินตามเลยนะครับ ก็ ไปตามคิวนะครับ ยกน่าจะตกก็หายไปนะครับด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อโสธรและเป็นโชคดีที่ เราได้มาร่วมพิธีด้วยเพราะฉะนั้นท่านจำไว้ว่า สิบสี่ค่ำเดือนห้านะครับนะท่านต้องมีนัดที่จะมากราบหลวงพ่อโสธรเสร็จจากตรงนี้แล้วไปเที่ยวสินค้าโอท็อปในโรงเรียนนะครับในโรงเรียนโสธรนั้นคืนนี้
ตอนนี้เป็นพิธีย้อนยุควันเป็นเวลาของเทวองค์หลวงพ่อ สระบุรี สิบหกพระธรรมยี่สิบ
ในส่วนนั้นขอกราบขอเชิญบูรพาในพระอุโบสถถวายการต้อนรับองค์หลวงพ่ออีกวาระในช่วงที่เราแห่ ทุกคนจะได้ยืนซ้ายขวาเพื่อถวายความเคารพและสดุดีขบวนแห่ และก็เป็นพิธีสำคัญที่
เป็นยังไงกันใหญ่สองคนเลย ไหวไหม ไม่ไหวครับ ไม่ไหวขึ้นมาเอาใครอยู่ตรงนี้เอาเชือกมาหน่อยนึงแล้วเอาเชือกมาแล้วมาคล้องเอามาคล้องแขน เอาเชือกมาเชือกตรงนั้นน่ะลงไปแล้ว ชาวบ้านเนี่ยเขา
อาคาราซึ่งสถิตอยู่ในทิพยพิมานเจ้าที่เทวดาทุกราศีแด่พระคงคาเทพยดาเจ้าวัดเจ้าวา แห่งข้าพเจ้าด้วยทิพยโสตประสาททุกประการจึงขอเชิญเทพมรผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีไมตรีการุณยาจิตในหมู่มนุษย์และเวชาแสวงหาโอกาสเอื้อเฟื้อช่วยเหลือในกิจจานุกิจทุกประการจงมาเป็นกัลยาณมิตรในสันนิบาตสถานมงคลพิธีนี้ด้วยความสามัคคี รวมกันเป็นเอกฉันท์อนุโมทนาในกุศลจริยา
น้ำตาลนะ เนี่ย จ้า เดินเราเหมาหมดเลย ไปดูกันหน่อยสิจ๊ะอุ้ยจริงๆเลยแหมเนี่ยโอ้โห เออ
น้ำเต้าจ้ะ
อวบ
อยากอิ่มเลยจ้าคุณนาย
ไหน
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยเหมาหน่อยตั้งแต่เช้ายังขายไม่ได้เลย
โอ้โหแล้วนี่ก็แสดงว่าอดอยากมากนี่นะ
อดอยากมาก
อ๋อ จ้าอย่าเอางี้แล้วกัน
ทั้งหมดนี่ทั้งในพระอุโบสถและข้างนอกนี่ของโยมเจ้าทั้งหมดครับ
ถวาย ครับเพราะนั้นขอโมทนาบุญใหญ่เอาวันพ่อไปนี้จะได้รวมมหาศาลนะมีกิจการเป็นร้อยล้าน